โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสิบห้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับเล่นกันแบบเย่าเยือนครับเบรดาบลิกจากไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกโรเวอร์จากไอร์แลนด์นะครับเกมแรกเบรดาบลิกเนี่ยบุกชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ กุมความได้เปรียบนะครับล่าสุดเบรดาบลิกลงเล่นในเกมลีกครับบุกไปชนะฟราม หนึ่งศูนย์ นะครับรั้งอันดับสามในลีกของไอซ์แลนด์ครับตัวหลักมีวิกเตอร์อีนาซันคริสตันสเตนดอร์สันนะครับคู่หน้าเป็นเจสันสวานทอสสันจับคู่กับครามินโอเซนกองหน้าตัวเก่งเจอกับแชมร็อกล่าสุดก็นำเป็นจ่าฝูงของลีกไอร์แลนด์นะครับแต่ว่าไม่มีโปรแกรมลงเล่นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้พักมาเต็มๆนะครับมีตัวริมเส้นอย่างชอนคาวนาดกับโรนานฟินนะครับคู่หน้าเป็นลอรี่กราฟเด้จับคู่กับแจ็คไบรครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองเบรดาบิกเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยเบรดาบิกขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบนะครับส่วนแชมร็อกไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับชนะหนึ่งประตูต่อเวลามากกว่านั้นก็พลิกเข้ารอบได้เหมือนกันครับคือพี่เจตมองว่าเป็นเกมที่เอาง่ายๆจริงๆแชมร็อกกับเกรดบอลไม่เป็นรองอยู่แล้วนะครับและยิ่งจะว่าไปเบรดาบิกขอแค่ผลเสมอจากเข้าแล้วเพิ่งลงเล่นเกมลีกสุดสัปดาห์มาด้วยนะครับจะว่าไปแชมร็อกพักมาเต็มๆครับเกมแบบนี้วัดใจแชมร็อกโรเวอร์ทีมเยือนดีกว่าครับพี่เจนมองว่าจะไม่แพ้แน่ในคืนวันนี้แต่อยู่ที่ว่าจะพลิกเข้ารอบได้หรือไม่ครับให้เชียร์แชมร็อกโรเวอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย